นายชำนาญวิเตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าเขตลายนารีรัตนราชกัญญาเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาให้กับนายอำเภอและนายกกิ่งกาชาดทั้งเจ็ดอำเภอรวมทั้งกลุ่มผู้ผลิตผ้าทั้งเจ็ดกลุ่มในจังหวัดตราดโดยมีนางชุลีพรเตรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราดตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีที่ห้องทับทิมสยามโรงแรมเอวาดาตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด นายชำนาญวิทยรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการกลุ่มพลังมวลชนเข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพร้อมทั้งกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในการจัดงานวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตราดจัดขึ้นมีข้าราชการตลอดจนหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมพิธีที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราด นายชำนาญวิทยรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำผู้บริหารพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตราดร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในการจัดงานวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งอบจ อบต และเทศบาลทุกแห่งในจังหวัดตราดเข้าร่วมพิธีที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราด จังหวัดตราดจัดงานวันตราดรำลึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่พระองค์ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมืองจนทำให้ฝรั่งเศสยินยอมทำสัญญาคืนเมืองตราดสู่สยามเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือเมื่อ หนึ่งร้อยสิบหก ปีที่ผ่านมาซึ่งกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดประกอบด้วยพิธีสำคัญคือพิธีทำบุญเมืองพิธีบวงสรวงรำบวงสรวงริ้วขบวนเทิดพระเกียรติและการจัดแสดงแสงเสียงในระบบมัลติมีเดียและอากาศยานบนท้องฟ้า หนึ่งร้อยสิบหก ปีตราดรำลึกสง่าแสงแห่งความสุข นางชุลีพรเตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมด้วยนางทิติวรดาเทพเสนารองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดและคณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราดออกเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงยากไร้ ในพื้นที่อำเภอเมืองตราดจำนวนสามรายและอำเภอแหลมงอบจำนวนหนึ่งรายพร้อมกันนี้ได้มีการมอบสิ่งของและเงินสงเคราะห์ตามโครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยติดเตียงยากไร้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางชุลีพรเตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดมอบหมายให้นางทิติวรดาเทพเสนารองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมปฏิบัติงานรับบริจาคโลหิตร่วมกับโรงพยาบาลตราดที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนตราดตระการคุณ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่จังหวัดตราดและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนางชุลีพรเตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราดนำหัวหน้าส่วนราชการร่วมถ่ายภาพประชาสัมพันธ์รณรงค์สวมใส่ผ้าไทยสีฟ้าในทุกวันศุกร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยสนับสนุนกลุ่มผู้ผลิตผ้าไทยและยังเป็นการช่วยส่งเสริมอนุรักษ์ความเป็นไทยอีกด้วย นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมคณะที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อำเภอเกาะกูดเพื่อตรวจสอบกรณีเกิดเหตุอัคคีภัยอาคารห้องพักโรงแรมหรูในพื้นที่อำเภอเกาะกูดซึ่งเหตุเกิดขึ้นเมื่อ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่และได้ให้นโยบายกับหน่วยงานที่รับผิดชอบออกตรวจสอบสถานประกอบการโรงแรมที่พักให้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัดและมีมาตรการในการสร้างความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวให้ครอบคลุมทุกมิติโดยได้กำชับว่าหากพบมีการดำเนินกิจการไม่ถูกต้องและกระทบต่อความปลอดภัยของผู้เข้าพักหรือนักท่องเที่ยวจะดำเนินการตามระเบียบข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป นายชำนาญวิทย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีภัยแล้งจังหวัดตราดกิจกรรมขุดบ่อน้ำตื้นให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่ที่สามบ้านบางปิดบนตำบลบางปิดอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดโดยการนำรถขุดเจาะบ่อน้ำตื้นออกให้บริการประชาชนที่แจ้งความประสงค์ไว้ผ่านทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดทั้งนี้เป็นการช่วยประชาชนที่มีรายได้น้อยให้สามารถเข้าถึงการขุดบ่อน้ำตื้นในที่ดินของตนเองได้ง่ายขึ้น พลเอกสุภโชคทวัฒน์พีรชัยรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดคุณเจมส์เวแมนรักษาการอัครราชทูตที่ปรึกษาสถานทูตสหรัฐอเมริกาผู้แทนกองทัพจากประเทศมาเลเซียร่วมกันส่งมอบอาคารอเนกประสงค์ในโครงการช่วยเหลือประชาชนในการฝึกคอบาโกรสองสองให้กับนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเพื่อส่งมอบให้กับโรงเรียนหนองบอนวิทยาคมตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดหลังจากกำลังพลที่เข้าร่วมฝึกคอบาโกสองสองร่วมกับทหารช่างจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ดำเนินก่อสร้างจนแล้วเสร็จ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะผู้บริหารของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางสำรวจแหล่งท่องเที่ยวเกาะหมากเกาะกระดาษเกาะขายหัวเราะสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดตราดและร่วมทำกิจกรรมท่องเที่ยวแบบคาร์บอนต่ำส่วนบนพื้นที่ฝั่งเมืองตราดได้มีการถ่ายทำข้อมูลพระพุทธสิริภูวดลมงคลชัยหรือพระจมน้ำพระพุทธรูปกลางน้ำที่ตั้งอยู่ภายในอ่างเก็บน้ำเขาระกำตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดเพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้อีกด้วย นาวาเอกพงศักดิ์ทองใสผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดพร้อมคณะลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือนายกุลกิมศรีอายุ แปดสิบสาม ปีประชาชนหมู่ที่หนึ่งตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดเป็นผู้สูงอายุและผู้พิการอันเนื่องมาจากการโดนฝนเหลืองจากปัญหาการสู้รบของประเทศเพื่อนบ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ทำให้สูญเสียขาด้านซ้ายประกอบกับชราภาพจึงไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติได้ บริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดพลเรือโทพิชัยเลาะชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งนำสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลเขตทัพเรือภาคที่หนึ่งและในจังหวัดตราดร่วมงานวันสถาปนาไทยอาสาป้องกันชาติหรือทสปช สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบการมอบประกาศนียบัตรให้กับวิทยากรไทยอาสาป้องกันชาติดีเด่นรวมทั้งอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับผู้แทนสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลอีกด้วย นายชำนาญวิทย์ เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การควบคุมและป้องกันทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดที่สวนทุเรียนของนางละออบุญลอยเกษตรกรหมู่ที่ห้าตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดพร้อมทั้งร่วมสาธิตตัดทุเรียนพันธุ์ชะนีต้นฤดูกาลพร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังได้มอบหนังสือรับรองผลการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแป้งในเนื้อทุเรียนให้กับเกษตรกรด้วย จังหวัดตราดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดตราดจัดงานวันสตรีสากลจังหวัดตราดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิดสตรีตราดสร้างสรรค์พลังสตรีไทยซึ่งมีนายชำนาญวิทย์ เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีโอกาสนี้นางชุลีพรเตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราดตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนากระบวนการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดตราดภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดโดยแห่งแรกคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจคือการปล่อยปูการปลูกป่าชายเลนและการหาหอยถ่านในป่าชายเลนแห่งที่สองคือแหล่งท่องเที่ยวบ้านช้างทูนประกอบไปด้วยการเรียนรู้วิถีชุมชนชาวชองบ้านช้างทูนและการร่อนพลอยในพื้นที่ตำบลหนองบอนรวมถึงกิจกรรมทัศนศึกษาเมืองอัญมณีในตำบลบ่อพลอยของอำเภอบ่อไร่